มีหลักฐานเป็นคลิปภาพชัดเจนนะคะว่าแกนนำพรรคประชาธิปัตย์หลายคนค่ะได้ปราศัยใส่ร้ายป้ายสีพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ พงษ์เจริญระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะคะจนทำให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งค่ะโดยเฉพาะการปราศัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะที่กกต.เองก็ยอมรับว่าเป็นสาเหตุที่ต้องแจกใบเหลืองในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปย้อนดูที่มาของการได้รับใบเหลืองของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์กันอีกครั้งกับทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น ค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติเลื่อนการรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมออกไปอีก สามสิบ วัน เพื่อรอผลการสอบสวนเรื่องร้องเรียน เนื่องจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์เองถูกร้องเรียนในสามเรื่อง เรื่องแรกคือ กรณีที่นายสิริโชคโสภา สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ภาพและข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับการเผาบ้านเผาเมือง เรื่องที่สองคือ กรณีที่นายเสรีวงษ์มณฑาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่าใครก็ตามที่ไม่ต้องการให้เพื่อไทยยึดครองกรุงเทพประการด่านสุดท้ายที่เหลืออยู่เราต้องถามตัวเองว่าจะลงคะแนนให้ใครที่จะทำให้พงศพัฒน์ไม่ได้เป็นผู้ว่าคำตอบก็คือคุณชายสุขุมพันธ์หมายเลขสิบหก และเรื่องที่สามกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปราศัยว่าอภิสิทธิ์เบอร์อะไรประชาธิปัตย์เบอร์อะไรทั้งที่ตัวนายอภิสิทธิ์เองไม่ได้เป็นผู้ลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้ ซึ่งทั้งสามกรณีเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า ที่ระบุว่าห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการเพื่อหลอกลวงใส่ร้ายหรือจูงใจผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้ลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นหรืองดเว้นการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครโดยเฉพาะที่นายอภิสิทธิ์พยายามทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าตัวเองคือผู้ลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมในการปราศัยหาเสียงเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ตลาดโกสุมรวมใจเขตดอนเมือง
ผมจึงขอคำยืนยันเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเมื่อประชาธิปัตย์ยืนยันยืนเคียงข้างพี่น้องพี่น้องเคียงข้างเราไหม สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สุขุมพันธ์เบอร์อะไร อภิสิทธิ์เบอร์อะไร ประชาธิปัตย์เบอร์อะไร กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
แต่ยังมีอีกหลายกรณีที่กกต.ยังไม่ได้นำมาประกอบการพิจารณาซึ่งเป็นการปราศัยที่หลอกลวงใส่ร้ายด้วยความเท็จจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเข้าใจผิดในตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมซึ่งเป็นการทำผิดประกาศกกต.เรื่องวิธีการหรือลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ หก วงเล็บ ห้า เช่นการปราศัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่วงเวียนใหญ่เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เขาทำอย่างไรครับพี่น้องครับ กำหนดเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยประกาศเลยว่าพวกเขา จะยึดประเทศไทยแล้วสร้างรัฐไทยใหม่ขึ้น เขาจะเปลี่ยนประเทศไทยไปเป็นสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ ให้ประธานาธิบดีของมันคุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทั้งอำนาจบริหารทั้งอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการคือศาลทั้งหลาย เขากำหนดไว้แล้วว่าจะมีพรรคการเมืองพรรคเดียวคือพรรคของเขาที่ปกครองประเทศ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมขอกราบเรียนย้ำว่า รัฐไทยใหม่ของพวกนี้ ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขที่พวกเราศรัทธาและชื่นชอบ
เช่นเดียวกับการปราศัยของนายสิริโชคโสภา สสสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ที่ลานคนเมือง ในเวทีความจริงที่คนกรุงเทพต้องรู้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ที่มีการกล่าวเท็จว่าพรรคเพื่อไทยจะตั้งนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.มาเป็นรองผู้ว่ากทมของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์เพื่อเชื่อมโยงตัวพลตำรวจเอกพงศพัฒน์กับประเด็นการสร้างความหวาดกลัวเรื่องการเผาบ้านเผาเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์ปราศัยโจมตีมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ครับ ผมส่งสายลับ ไปที่วอลลุ่มของพรรคเพื่อไทยครับ เพราะผมอยากรู้ว่า รองผู้ว่ากทมของพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครครับ เมื่อวานซืนครับขวัญชัยไพรพนาออกมาพูดบอกว่า จตุพรหรือคังคกตู่เนี่ย ทั้งชาติก็ไม่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีครับ เพราะฉะนั้นผมท้านะครับให้คุณพงศพัฒน์ ออกมายืนยันกับพี่น้องชาวกทมว่า รองผู้ว่ากทมคนที่หนึ่งของคุณเนี่ย ไม่ใช่คังคกตู่นะครับ เพราะในวอลลุ่ม เขาบอกให้จตุพรเงียบๆก่อน เดี๋ยวเลือกตั้งผู้ว่าเสร็จ อาจจะตั้งให้เป็นรองผู้ว่ากทมครับ
แทบทุกเวทีการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามนำเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาโจมตีผู้สมัครและพรรคเพื่อไทยทั้งที่ตามข้อเท็จจริงแล้วคดีดังกล่าวยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลยุติธรรม ขณะที่ศาลแพ่งเองก็ตัดสินให้บริษัทเทเวศประกันภัยจ่ายค่าสินไหมให้แก่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนื่องจากเห็นว่าเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากการก่อการร้าย
เดี๋ยวนี้พรรคเพื่อไทย ล่อนโต ล่อนโตว่ายังว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไปที่ไหนก็แต่เรื่องเผาบ้านเผาเมืองมาพูด บ่เผาจังไหนบ่เผาจังไหนแน่มึงเผาอีหลีแม่นบ่ครับ กะมึงเผาอีหลี มึงเผาจริงๆกูถึงพูด
แต่ที่ร้ายแรงที่สุดคือการพยายามนำสถาบันเบื้องสูงเข้ามาเกี่ยวข้องในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทม เช่น การปราศัยของนายชวนหลีกภัย ประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ในทุกเวทีจะยกพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประกอบการปราศัย แต่ที่ชัดเจนที่สุดคือการปราศัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่ลานคนเมือง เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ฉะนั้น เวลาเหลือเจ็ดวันครับ ผมกราบเรียนวิงวอนพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย เทพลังทุ่มเทจิตใจ ออกเดินสาย พูดกับญาติพูดกับมิตรพูดกับลูกหลาน พูดกับคนที่เรารัก ชักชวนพี่น้องเหล่านั้นให้ลุกขึ้น ลุกขึ้นมาปกป้องกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรา ที่นี่ เป็นมหานครที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นมหานครที่พ่อเราอยู่ ขอให้พวกเราที่เป็นลูกทุกคนลุกขึ้นมาปกป้อง เมืองหลวงของพ่ออย่าให้ไพร่มันทำลายครับพี่น้องครับ
การกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายกระทำผิดตามประกาศกกต.เรื่องวิธีการหรือลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับที่สองข้อ ห้าทับหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง ที่ห้ามไม่ให้นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งที่ผ่านมาซึ่งกกต.จะต้องนำมาพิจารณาเพื่อให้เกิดมาตรฐานในการหาเสียงเลือกตั้งทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ เพราะหากไม่มีการตัดสินใดๆแล้ว มาตรฐานการหาเสียงแบบนี้ก็จะถูกนำมาใช้ในการหาเสียงครั้งต่อๆไป ซึ่งจะยิ่งสร้างความขัดแย้งในสังคมมากขึ้น รวมทั้งยังเป็นการดึงสถาบันที่คนไทยเคารพเทิดทูนมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วย ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน